ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการมุมศรัทธานะคะ อยู่ในหัวข้อของหลักศาสนากับการทำงานนะคะ ว่าจะนำมาใช้อย่างไรจะประยุกต์อย่างไรนะมีหลักการอย่างไง แนวทางปฏิบัติเป็นอย่างไร เราก็ต้องเจาะลึกในเรื่องของผู้นำนะคะ ว่าผู้นำและผู้ตามเนี่ยจะยึดหลักข้อไหนในการที่จะ ใช้ชีวิตในองค์กรดำเนิน เรียกว่าชีวิตแล้วก็เขาเรียกอะไรบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนในองค์กรได้อย่างมีความสุขอยู่ร่วมกันอย่างไรนะคะอาจารย์
ครับครับก็เมื่อในเบรกที่แล้วนะครับผมได้พูดถึงหลักการ
ค่ะ
ในการ ดำเนินชีวิตของของผู้ที่เป็นคริสเตียนหรือผู้ที่เป็นผู้เชื่อในพระเจ้าเนี่ยนะครับว่าหลักการก็คือว่าพระเจ้าให้เราแบ่งปันความรักต่อคนอื่น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนดังที่เรารักตัวเราเองยังไงอ่ะเราก็รักคนอื่นแบบนั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราอยากจะได้อะไรเราก็ให้คนอื่นอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคนอื่นเขาก็ต้องการเหมือนเรานั่นแหละ
อืมค่ะ
ทีนี้เมื่อเรามาพูดถึงในเรื่องของเอ่อ ผู้ที่เป็นผู้นำคริสเตียนเนี่ยโดยเฉพาะพระคัมภีร์ได้ให้หลักการของความเป็นผู้นำไว้ดีมากนะฮะได้ดีมากเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ได้ให้ไว้ดังนี้ครับว่า <coughs> อย่างนี้ครับว่า ถ้ามีใคร นะฮะ ถ้ามีใครต้องการจะเป็นใหญ่ ท่ามกลางพวกท่าน คนคนนั้น จะต้องเป็นผู้ปรนนิบัติ พวกท่านทั้งหลาย ถ้าใครต้องการจะเป็นนาย
อืม
คนนั้นต้องเป็นทาสของคนทั้งหลาย
อ
ความหมายก็คืออะไร
ื มค่ะ
ความหมายคือว่าการที่คุณจะเป็นผู้นำได้
อาจารย์ ค่ะ
ไม่ใช่คุณอยู่ในตำแหน่งสูงแล้วคุณชี้นิ้วสั่ง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ฮะแต่คุณต้องเข้าใจว่าเขาคือคนที่อยู่ระดับล่างของคุณเนี่ยเขาคิดยังไง
ค่ะ อืม
หรือเขามีความต้องการอะไร
ค่ะ
แล้วคุณตอบสนองเขาได้ในสิ่งเหล่านั้น
ค่ะ
เพราะเมื่อคุณตอบสนองเขาได้ในสิ่งเหล่านั้น
อืม
งานที่คุณมอบหมายมันจะเกิดขึ้น
ค่ะ
และเขาก็จะทำอย่างเต็มใจ
อ่าใช่
แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามเรามีความรู้สึกว่าฉันเป็นเจ้านาย ฉันมีหน้าที่สั่งคุณต้องทำภายใต้คำสั่งของฉัน
คือหน้ากากยิ่งใหญ่เป็นเจ้านาย
ถูกไหมครับ
ค่ะ
มันเป็นเพียงหัวโขนอันหนึ่ง
หัวโขนอืม
ที่ใส่เข้ามาเท่านั้นเองวันหนึ่งเมื่อหัวโขนออกไปเราก็คือมนุษย์ปกติธรรมดานี่เอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลักการในพระคัมภีร์ที่พูดเอาไว้เนี่ยโดยเฉพาะผู้บริหารที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเขาจะยึดถือข้อนี้ครับว่าการเป็นผู้นำเนี่ยจริงๆก็คือเป็นผู้ที่เป็นผู้รับใช้คนอื่น
ค่ะ อืม ค่ะ
เพียงแต่บทบาทของเขาในเวลานั้นเขาต้องทำเพื่อเพื่อองค์กรเพื่อสังคมมันก็ต้องยึดตามกฎเกณฑ์ที่เราว่ากันไปตามองค์กร
อืม องค์กรของเขา ค่ะ ค่ะ
แต่โดยการปฏิบัติ เขาจะ
อืม
ปฏิบัติด้วยความเอื้ออาทรด้วยความรักความห่วงใย
หมายถึงการแสดงออกอย่างไรตรงนั้นมากกว่าใช่ไหมคะอาจารย์
การแสดงออกใช่ยกตัวอย่างเช่นว่า <coughs> เมื่อเราอยู่ในองค์กรร่วมกันเนี่ย
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงเมื่อเมื่อเมื่อมีคนที่อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าเราหรือด้อยกว่าเรา
อืม
มาพบเรา
ค่ะ
หรือมาหาเราเราจะรู้สึกโอ้ยเขาเป็นแม่บ้านฉันเป็น
ค่ะ อืม
ผู้ดำเนินรายการสมมุตินะฮะหรือฉันเป็นผู้บริหาร
อ่าค่ะ อ่า
ยังไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยไม่ค่อยมีเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออเขาอยากจะมาคุยกับเราปฏิเสธก่อนละ
อะไรอย่างเงี้ยทำนองนั้น
เออไม่ให้เข้าพบโอ้โหเข้าพบยาก
ซึ่งซึ่งอ่าซึ่งซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ย
อ่า
บางทีเราทำให้เรามองว่าไอ้ทำให้ทำให้คนอื่นมองว่าเอ๊ะ ทำไมอ่ะมันไม่เหมือนกันเหรอ
อื
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเป็นผู้บริหารเนี่ย
มค่ะ
หรือพูดอีกในหนึ่งคือเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นเอง
ค่ะ
การเป็นผู้บริหารเนี่ยพระเจ้าได้ประทานโอกาสให้กับคุณอยู่แล้ว
ค่ะ
คุณได้รับโอกาสที่สูงกว่าอยู่แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าคุณใช้โอกาสนั้นน่ะในการที่จะนำให้คนอื่น นำพาให้คนอื่นเนี่ยสามารถมีสันติสุขกับโอกาสนี้ได้อย่างไรด้วย
อืม ค่ะอาจารย์
คนส่วนมากไม่เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
คนส่วนมากเนี่ยเมื่อมีโอกาสก็พยายามที่จะแสวงหาหรือไขว่คว้าโอกาสมากขึ้น
ค่ะ อ่า ใช่
ผล
ยิ่งได้ยิ่งอยากได้อีก
ผลคือ
อืม
มันก็ยิ่งทำให้เขาโดดเดี่ยวอะฮะเคยเห็นเคยได้ยินคำพูดไหมครับที่บอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว
ยิ่งหนาว ค่ะอาจารย์
เห็นไหมยิ่ง
ได้ยินอยู่บ่อยๆค่ะ
เอ่อยิ่งโดดเอ่อยิ่งยิ่งมีตำแหน่งสูงยิ่งอยู่ในตำแหน่งสำคัญยิ่งไม่มีเพื่อน
ยิ่งเพราะว่ารู้สึกว่าไม่มีเพื่อน เพราะว่าหลายๆคนคิดว่าเขาก็ไม่กล้าเอื้อมมาแตะ
ใช่ฮะ
ไม่อยากจะมายุ่งเกี่ยวด้วยซ้ำ แล้วเราบางคนบางคนนะมองว่า
ใช่ครับ
เอ๊ะ ยิ่งสูงเนี่ยฉันคือ
อ่า
คือ คือผู้ยิ่งใหญ่อะพูดง่ายๆลักษณะนั้นอืม
คือผู้ยิ่งใหญ่อะไรทำนองนั้น แต่ปกติโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับเรามักจะพูดกันบ่อยๆหรือได้ยินบ่อยๆว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งมีตำแหน่งสูงยิ่งไม่มีเพื่อน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ผมว่านะครับโดยส่วนตัวผมนะผมเองผมก็อยู่
อาจารย์มองยังไงคะ
ผมว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับการวางตัว
<laughs> ของแต่ละคน
ของเขามากกว่า
อื
ถูกไหมฮะ
ม ค่ะ
การวางตัวของเขาเขาวางตัวยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะการที่เราอยู่ในตำแหน่งผู้บริหาร ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นเพื่อนกับ
กับแม่บ้านไม่ได้
คนแม่บ้านไม่ได้นี่
คนกวาดถนนไม่ได้
นั่นน่ะสิ
รปภไม่ได้
นั่นน่ะสิทำไมล่ะฮะ
อ่า ค่ะ
มันมันขึ้นอยู่กับยังไงอะ
อืม
แต่คนส่วนมากไม่คิดอย่างนั้นคนส่วนมากจะฉันเป็นผู้บริหารแล้ว
ค่ะ
เมื่อฉันเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ยมันมันใหญ่แล้วอะใช่ไหมฉันไม่มีเวลาเออ
มันไม่มีใครไม่มีใครใหญ่กว่าฉันอีกละ
ฉันไม่มีเวลาโอ้ฉันยุ่งมากฉันไปไหนฉันก็
อ่า อ่า
แล้วส่วนใหญ่คนก็จะพูดท่านท่านอย่างนั้นท่านอย่างนี้ท่านอย่างโน้นมันจะมีคำว่าท่านนำหน้า
ค่ะ พอท่านมานี่รู้สึกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนี่จะ
โอ้โห มันก็เลยทำให้คน
เกรงเกรงกลัวคนที่ตัวเล็กกว่า
คนที่เป็นผู้บริหารเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ค่ะ ค่ะอืม
จนเขาลืมไปว่าจริงๆตัวเขาก็เท่านั้นแหละ
อืม ค่ะ นะ
ตัวเขาก็เท่านั้นเอง
ค่ะอาจารย์
ตรงนี้แหละครับมันเป็นหลักการของผู้บริหารที่คริสเตียนมีอยู่
อืม
ใช่ไหมเมื่อประกอบร่วมกับความรักแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผู้บริหารที่มีความเป็นคริสเตียนเขาจะรู้เลยว่าในสายพระเนตรหรือในสายตาของพระเจ้าแล้วเขาก็คือคนธรรมดา
ค่ะ
เพียงแต่เขาได้รับโอกาสที่
มากกว่า
ที่พระเจ้าประทานให้แต่โอกาสนั้นไม่ใช่เพื่อตัวเขาแต่โอกาสนั้นเพื่อที่เขาจะได้แบ่งปันสิ่งดีๆ
อืม ค่ะ
ให้กับคนอื่น
อืม ค่ะ
<coughs> นี่คือนี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้กับเขา
แบบคือ ค่ะอาจารย์มองเห็นได้ชัดในเรื่องของ ของการในมุมมองของผู้นำนะคะคริสเตียนมองอย่างนั้นแล้วผู้ตามล่ะคะอ่ะผู้ที่ด้อยกว่าเขามีมุมมองอย่างไรเขาต้องปฏิบัติอย่างไรเมื่อกี้ถ้าเป็นผู้นำนะพระคัมภีร์บอกว่าผู้นำต้องเป็นอย่างไรล่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วผู้ด้อยกว่าล่ะผู้ตามล่ะลูกน้องล่ะ
มีพระคัมภีร์ก็มีพูดชัดเจนนะฮะว่า
อ่าพูดถึงไหม
พูดถึงครับพูดถึงชัดเจนว่า
ค่ะ
เมื่อเราอยู่ในที่ใดให้เราเคารพนับถือ ให้เคารพผู้บริหารหรือผู้บังคับบัญชา
อืมในเรื่องความเคารพ
นะฮะ ในเรื่องความเคารพในเรื่องปฏิบัติตามสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องสำคัญ <coughs> ผมขอโทษนะครับผมรู้สึกจะค่อนข้างจะเจ็บเจ็บคอ
ค่ะไม่เหมือนอาจารย์จะมี
ใช่ใช่เพราะว่า
ไม่สบายนิดนึง <laughs> นะคะ
นิดหน่อยนะครับต้องขออภัยครับ
ค่ะค่ะ ค่ะก็เรื่องของของของผู้ตามล่ะคราวนี้อ่า
คือว่า ผู้ตามเนี่ยนะครับในพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่า ผู้ตามจะต้องให้ความเคารพเชื่อฟังต่อผู้บริหารหรือต่อผู้นำแล้วสำคัญถึงขั้นว่าต้องเชื่อฟังถึงขั้นว่าเขาเป็นผู้ที่จะนำเสนอรายงานต่อพระเจ้าด้วยซ้ำถึงขั้นนั้นเลยนะครับพระคัมภีร์พูดชัดเจนครับ
ค่ะ อืม โอ้อย่างนั้นเลย อืมค่ะ
แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าผู้ตามเนี่ยจะยกผู้นำเป็นพระเจ้าไม่ใช่แต่ให้เชื่อฟัง
ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นมันจะสอดคล้องกัน
เหมือน เหมือน เหมือนประหนึ่งเป็นผู้รายงานต่อพระเจ้าค่ะอืม
ใช่ จะสอดคล้องกันคือ ผู้บริหาร
ค่ะ
จะให้ความรักความเมตตาต่อผู้ใต้บังคับบัญชา
กับเขา ค่ะอ่ะ
ผู้ใต้บังคับบัญชาจะให้ความเชื่อฟังประหนึ่งผู้นำจะนำรายงานไปสู่พระเจ้า
อืมค่ะค่ะอาจารย์เห็นภาพแล้วเริ่มเห็นภาพอ๋อ
มันจะสอดคล้องกัน นี่คือ นี่คือลักษณะของความรักที่พระเจ้าสอนให้เรามีต่อกันและกันในการทำงาน
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะทีนี้ เราได้ทิ้งไว้นิดหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ว่าไอ้ที่มันเกิดปัญหาขึ้นก็เพราะเรารู้สึกว่าเราได้ไม่เท่าเทียม
อ่าใช่ความเท่าเทียมที่เกิดขึ้นค่ะ
ใช่ไหมเราได้ไม่เท่าเทียมเรามีอย่างนี้เรามีอย่างนี้เราก็ต้องยอมรับอะครับว่ามันเป็นความจริงในโลกนี้ที่เราได้ไม่ค่อยเท่าเทียมกัน
อ่า ค่ะ
พระเจ้าให้คนนั้นมากกว่าให้คนนี้มากกว่าอะไรต่ออะไรอย่างนี้มันเป็นความจริงแหละครับแล้วมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเราอยากได้อยากมีแล้วเราก็พยายามที่จะแสวงหา
อืม ค่ะ อืม ให้
โดยวิธีที่อาจจะไม่เหมาะสม
ค่ะอาจจะผิดวิธีทางที่ถูกต้อง
มันก็มี อ่ามันก็มีนะฮะ
เป็นขั้นตอนลับเอ่อลัดบ้าง <laughs> อะไรลักษณะอย่างนั้น
ในมุมมองของพระเจ้าในมุมมองของพระคัมภีร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ มองว่าอย่างไรคะ
ผมได้เคยมีโอกาสแบ่งปันไปด้วยนะครับว่า
อืม
พระเจ้าเนี่ยได้บอกให้เรามองชีวิต หลังจากนี้ ไม่ใช่ชีวิตปัจจุบัน
อืม หลังจากนี้
หลังจากนี้หมายถึงชีวิตหลังจากที่พระเยซูคริสต์เสด็จมา
ยังไงคะ อ๋อค่ะ
แล้วจะนำพาเราไปอยู่บนแผ่นดินของพระองค์
ค่ะ
ชีวิตที่อยู่ในโลกนี้เนี่ยประมาณเจ็ดสิบปีแปดสิบปีเอาไม่เกินร้อยปี
อืม ค่ะ
มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ
เมื่อเทียบกับเวลาที่พระเจ้าให้เราบนแผ่นดินสวรรค์
อื
แผ่นดินสวรรค์เราจะมีชีวิตเป็นนิรันดร์กาล
ม ค่ะ คือเป็นนิรันดร์แล้วล่ะตรงนั้นแต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราอาจจะต้อง
นะฮะ เป็นนิรันดร์กาลคือไม่มีเวลา ก็เนี่ยแหละครับ
อยู่อย่างไร
อยู่อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรามองว่าโลกของเราทุกวันนี้เราอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากจะได้อยากจะมีจนกระทั่งมันมากจนล้น
ค่ะ อ่า ค่ะ
ทำให้เราลืมมองไปว่าจริงๆแล้วชีวิตไม่ว่าเราจะได้มากเท่าไหร่ก็ตามสุดท้ายเราก็ไม่เป็นเจ้าของ
ค่ะ
สุดท้ายไม่ใช่เจ้าของ แล้วเราก็จะต้องจากโลกนี้ไป
ค่ะ ต้องคืนไป
ถูกไหมฮะ
อืม
ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ เราจะรู้ว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย มันไม่ใช่ของเรา
ค่ะ
แต่มันเป็นของที่พระเจ้าอนุญาตให้เราใช้
ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้เอาไปเกิดทำให้เกิดประโยชน์ต่อคนอื่น
อืม ค่ะ คือต้องใช้ให้ถูกต้องในสิ่งที่พระองค์ให้มา
ถูกต้องครับ
พูดง่ายๆนะคะ
ถูกต้องครับ แต่บางคนได้แล้วก็เก็บเอาไว้เพื่อคนเดียว เก็บเอาไว้เพื่อตัวเอง
อืม
เก็บไว้เพื่อตัวเอง ยิ่งได้ยิ่งมียิ่งอยากได้
ค่ะ
อย่างนี้ไม่ถูกต้อง
อันนี้ไม่ใช่ละไม่ไม่ใช่หลักที่ท่านวางเอาไว้ให้ละ
ไม่ใช่แล้วครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ถูกต้อง
ค่ะ
แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ตระเตรียมให้กับเรา และก็เตรียมไว้ให้กับผู้ที่เป็นคริสตชนนะฮะ
อืม ค่ะ นั่นแสดงว่า เอ่อ คริสตชน เอ่อ ชาวคริสเตียนนะคะทุกๆคนเนี่ยจะต้องยึดหลักนะคะ
ครับ
ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดแค่ไหน มากน้อยแค่ไหนในการปฏิบัติเพื่อให้เป็นไปในแนวทางที่พระเจ้าท่านได้เรียกว่าวางเอาไว้ให้
<coughs> มันอย่าง
ปูทางเอาไว้ให้
มันอย่างนี้ครับ ความเชื่อของคริสเตียนเนี่ยนะครับ มันจะมีจุดเริ่มต้นอยู่อันหนึ่ง
ค่ะ
เราเรียกสิ่งนี้ว่าความเชื่อ
อืม ค่ะอืม
ความเชื่อหรือ belief หรือ faith นะฮะ หรือ trust ก็แล้วแต่
ค่ะ
แล้วแต่เราจะใช้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ความเชื่อเนี่ยนะฮะ พระคัมภีร์ได้กำหนดเอาไว้เลยว่า ไม่ใช่กำหนดนะเขียนเอาไว้เป็นนิยามชัดเจนว่า ความเชื่อคือความแน่ใจว่าสิ่งที่ไม่เห็นนั้นมีอยู่จริง
อื
เรามองไม่เห็นพระเจ้า
ม ค่ะ
เราไม่รู้หรอกครับว่าพระเจ้าตัวเป็นยังไง
ค่ะ
แต่ความเชื่อเนี่ยแหละครับทำให้เราแน่ใจว่าพระเจ้ามีจริง แล้วสิ่งที่พระเจ้าบอกเราเป็นจริง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความเชื่อ คริสเตียนจะเริ่มต้นจากตรงนี้
ความเชื่อก่อน
เริ่มจากความเชื่อ
อืม
ความเชื่อความศรัทธา
ค่ะ
แล้วเราก็ปฏิบัติตามความเชื่อนั้น
อืมเชื่อศรัทธาแล้วปฏิบัติ
นะ ปฏิบัติตามความเชื่อนั้น
ค่ะ
เพราะเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราเชื่อนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ ถ้า
เรามั่นใจอย่างนั้น
เมื่อเราเรามีหลักตรงนี้แล้วเนี่ย พอกลับมาในองค์กรในที่ทำงานของเราเราก็เอาหลักนี้แหละ
ครับ เอาหลักนี้แหละมาปฏิบัติตามนั้น
มาปฏิบัติมาประยุกต์ใช้
ส่วนถามว่าแล้วคนที่เขาไม่ปฏิบัติตามล่ะ
อ่า
ก็คือความเชื่อเขายังมีไม่พอ
อ่าค่ะ ค่ะ
หรือเขาอาจจะเพี้ยนจากเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างอะไรทำนองนั้น
เชื่อบ้าง แตะไว้อีกหน่อยนึง กักไว้อีกนิดนึงนะคะ
อะไรทำนองนั้น ซึ่งซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับมันมันก็เกิดขึ้นกับทุกๆคนนะนะครับ
แหมจะอยู่กันยังไงอย่างนี้ ค่ะ
ทีนี้มันก็ต้องมีว่าเราเป็นผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำถ้าเราเป็นผู้กระทำเราก็คงแสดงออกมาแล้วว่าเราอาจจะมีความเชื่อที่ไม่สมบูรณ์
อ่า
หรืออาจจะมีหลักที่ยังไม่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 มั่นคง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราเป็นผู้ถูกกระทำ
อืม
ผมมีคำแนะนำนะฮะว่า
ค่ะอาจารย์
ขอให้เรายึดมั่นว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้วเนี่ยเราทุกคนเท่าเทียมกัน และพระเจ้าจะตระเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้กับเราเสมอ
อืม ค่ะ
และสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่เป็นคริสตชน
ค่ะ
ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในโลกนี้
ค่ะ
แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้บนแผ่นดินของพระองค์
อืม ชีวิตเบื้องหลังจากตรงนี้ไป
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นนี่คือความหวังที่คริสเตียนมี
นะคะ ค่ะ
และความหวังนี้แหละครับที่นำพาให้คริสเตียนมีอยู่จนถึงทุกวันนี้
อืม ค่ะ ก็อย่าสิ้นหวัง
แน่นอนครับ
อย่าสิ้นหวังไม่ว่าในทุกๆด้าน
ถูกต้องครับ
นะคะในหน้าที่การงานในองค์กรที่ทำงานเพราะฉะนั้นให้มีความรักให้มีความหวัง
ใช่ครับ
ให้มีความเชื่อ
ถูกต้องครับ
ความศรัทธาอยู่ หลายสิ่งหลายอย่างที่จะดำเนินไปเนี่ย ก็จะนำพาไปสู่จุดหมายเป้าหมายนะคะ
ใช่ครับ
การที่ลงเรือลำเดียวกันนะ ช่วยกันพายนะ
อือฮึ
หลายๆแรงเนี่ย มันก็จะไปถึงฝั่งได้ไวขึ้น
อือฮึ ใช่ครับ
นะคะ บางคนบอกว่าแหมฉันก็พายเหลือเกินนะ อีกคนนึงก็มักจะคอยสร้างปัญหาเหลือเกินอยู่เบื้องหลัง
ครับ
นะ เขาเรียกอะไรนะ มือไม่พายเอาเท้าราน้ำอย่างนี้เป็นต้น
เอาเท้าราน้ำ
แล้วเชื่อว่าในทุกองค์กรก็มี
ถูกต้องครับ
เราจะมาหาวิธีแก้ปัญหาโดยการที่เอาหลักศาสนาเข้ามาในเบรกหน้า พูดคุยกันต่อนะคะอาจารย์เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับ